สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึงนะครับผมแผนการสร้างรายได้นะครับของ Lions Share นะครับ แบบที่หนึ่ง สอง สามนะครับผมมีสามแบบนะครับผมบอกเลยนะครับว่า แผน สร้างรายได้นะครับหรือแผนทำเงินของ Lions Share เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือสุดยอดมากๆอ่ะสุดยอดแล้วก็แบบโคตรจะดีงามสร้างรายได้แบบไม่รู้จบให้เราด้วยซ้ำนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องแผนรายได้ของ Lions Share นะครับผมเดี๋ยวเรามา พูดเรื่องของคอร์สเรียนกันอีกนิดหนึ่งนะครับผมจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อความเข้าใจตรงกันนะฮะ ก็คือว่านะครับ เราสมัครนะครับคอร์สเรียนออนไลน์นะครับนะฮะก็ใช้เงินสามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เนาะ นะครับผมทีนี้เนี่ยไอคอร์สเรียนออนไลน์ของ Lions Share นะครับผมเพื่อนตอนที่เราสมัครมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีสอง สองคอร์สนะฮะ ก็จะเป็น Basic of Cryptocurrency กับตัว Crypto Trade Master นะครับ คือ ไอ้สามร้อยเนี่ยนะครับผมนะมันเป็น ค่าคอร์สของตัวเจ้า Basic นะครับผม นะที่เราจ่ายมาเนี่ยนะครับ เราก็มาดูได้เลยนะครับผมก็จะเป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับของ คริปโตเคอเรนซีนะครับ ที่เราควรจะรู้นะครับผมนะ ในส่วนของตัว Master เนี่ยนะครับตัว Master เนี่ยนะครับคือเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราจะยังไม่สามารถที่จะดูได้นะครับผมเพราะว่าตัว Master เนี่ยต้องการระดับนะครับระดับเลเวลของเราเนี่ยนะครับใน ในในสถานะเลเวลของเราเนี่ยในในเว็บไซต์ Lions Share เนี่ยเลเวลที่แปดนะครับผมซึ่งมันจะถูกล็อกไว้ นะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสครับผมเพราะว่า เมื่อเราถึงเลเวลที่แปดเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดูได้มาศึกษาได้นะครับผมคือผมสรุปให้ฟังนะว่าไอ้สามร้อย ที เอ็กซ์ เราสามร้อยบาทที่เราสมัครมาเนี่ยครับผมมันเป็นค่าคอร์สเรียนของตัวเจ้า Basic นะครับส่วนเจ้าไอ้ตัว Master เนี่ยนะครับคือเขาก็ให้เรียนฟรีนะครับให้ฟรีนั่นแหละแต่ว่ารอให้เรามีเลเวลถึงก่อนเลเวลที่แปดนะครับเพราะว่าอย่างที่เขาบอกนะครับว่าคอร์สเรียนของเขามันทรงคุณค่ามากเลยนะครับก็เอาตามนั้นนะครับผม ก็รอให้เรามีเลเวลที่สูงก่อนนะครับ โอเคครับผมถามว่าแล้วเอ้ยแล้วเราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะฮะเราต้องซื้อเงินเพิ่มอะไรไหมนะครับผมย้ำนะครับตรงนี้แล้วว่าไม่นะครับไม่มีเงินเพิ่มไม่มีการจ่ายเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับสามร้อยคือจบสามร้อย ที เอ็กซ์ ก็คือจบสามร้อย ที เอ็กซ์ แล้วก็รอนะให้สถานะเขาถึงเลเวลแปดหรือว่า ไปทำงานไปลุยงานให้เลเวลถึงเลเวลแปดเร็วๆแล้วก็จะได้มาดูคอร์สเรียน ตัวเจ้า Master นี้นะครับโอเคสรุปเข้าใจตรงกันตามนี้นะครับโอเคครับผมเรามาพูดเรื่องแผน รายได้แผนสร้างกำไรกันเลย นะครับผมหลังจากที่เราสมัครเว็บไซต์ Lions Share เสร็จแล้วนะครับก็ได้คอร์สลงคอร์สเรียนอะไรก็ว่านไปนะครับผมทีนี้ไอ้สามร้อย ที เอ็กซ์ ของเราเนี่ยก็ไม่สูญเปล่านะครับเขาก็จะมาเปิด ผังสร้างรายได้นะครับ สร้างกำไรให้เรานะครับผมก็จะเอาแบ่งมาอย่างนี้นะครับผมก็คือหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็จะแบ่งมาลงตรงนี้นะครับในแผนที่หนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งร้อยก็เอามาลงให้แผนที่สองอันนี้คือ purchase purchase คือการซื้อแผนให้อัตโนมัติเลยนะครับผมนะซื้อผังสร้างรายได้ให้เราอัตโนมัติปุ๊บ ไอ้ส่วนที่สามเนี่ยแล้วเราต้องมากด buy เองนะครับกดสมัครกด buy เองตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะสอน นะ ก็คือว่าสามร้อยของเรานะครับไม่สูญเปล่านะครับมาลงตรงนี้ ผมจะยังบอกแบบเดิมนะครับว่า ตัว Lion Share เนี่ยผมสำหรับคนที่ไม่ชอบแนะนำคนไม่ชอบชวนคนไม่ชอบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณก็สร้างรายได้ได้ จาก แผนรายได้แผนที่สองนะครับ ซึ่งไม่ต้องแนะนำคนเลยแม้แต่คนเดียวก็ได้อันนี้คือแบบสำหรับคนที่ชอบอยู่เฉยๆนะครับไม่ไม่ชอบชวนไม่ชอบโปรโมทเนี่ยย้ำว่าตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม สำหรับแผนที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมนะเราต้องสวมบทบาทเป็นเซลล์นะครับเซลล์ในการ โปรโมทเชิญชวนนะครับ ให้คนมาสมัครนะครับสมัคร Lion Share กับเรานะครับสมัครคอร์ส Lion Share นะครับก็วิธีการก็ไม่ยากหรอกก็คือโพสต์ Facebook เดี๋ยวก็มีคนมาสมัครเองนะครับผมโพสต์แป๊บเดียวก็มีคนสมัครแล้วง่ายมากเลยสีส้มนี่คือผู้นำนะครับไอ้สีเขียวนี่คือตัวเราตัวเราเองนะครับผมสมมติว่าผมไปโพสต์ ใน Facebook ผมนะครับ เรื่อง Lion Share เนี่ยแล้วก็ที่บาสเพื่อนผมบาสสนใจ บาสก็มาสมัคร บาสก็สมัครสามร้อย สามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับสมัครก็เลยสามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ปุ๊บ ไอ้สามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ของบาสจะถูกแบ่งไปเปิดแผนหนึ่ง สอง สามใช่ไหมอย่างละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่นี่ผมพูดถึงแผนหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อย ที เอ็กซ์ ของบาสเนี่ยนะครับ อ่าก็จะเป็นค่าแนะนำนะครับค่าเป็นคอมมิชชั่นนะครับที่ผมได้จาก ค่าคอร์สเรียนก็วิ่งขึ้นมาผมเลยหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ตำแหน่งที่สองเนี่ยนะครับส่วนพิมพ์ เนี่ยพิมพ์สนใจนะครับก็เป็นเพื่อนผมใน Facebook แหละเป็นเพื่อนเราเนาะนะครับพิมพ์สมัครนะครับค่าสมัครเรียนของพิมพ์หนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ย จะวิ่งขึ้นมาผมเลยขึ้นมาหาเราขึ้นมาหาตัวเราปุ๊บ หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เต็มๆนะครับ เอาละคนที่สามนะครับคนที่สาม F นะครับคนที่สาม F ปุ๊บ F ก็สมัครนะครับเงินก็ลงแผนหนึ่งแผนสองแผนสามนะครับเงินหนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ในแผนที่หนึ่งเนี่ยนะครับค่าสมัครเรียนเนี่ยนะครับ จะวิ่งขึ้นมาหาผู้แนะนำเราแทนปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับตำแหน่งที่หนึ่ง สองเนี่ยเราจะได้นะครับ คนที่สามเนี่ยเราจะไม่ได้พอ หนึ่ง สอง สามเต็มเนี่ยนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเต็มเต็มผังนะครับเต็มเต็มรอบนะฮะ ระบบจะจะล้างผังนะครับระบบจะทำการล้างผัง reset ผังปุ๊บขึ้นเป็นอย่างนี้ ว่างๆเปล่าๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าในผังเนี่ยเราจะมีได้แค่สามคนต่อหนึ่ง cycle หนึ่ง สอง สามพอจบ cycle ปุ๊บตรงนี้มันจะกลายเป็นสีว่างๆขาวๆเลย นะครับผมทีนี้ครับเพื่อนพอเราขึ้น cycle ที่สองเนี่ยนะครับผังมันก็จะว่างใช่ไหมครับทีนี้คนที่สี่ก็มาอีกนะครับคนที่สี่ก็สนใจสมัครเข้ามาอีกนะครับคนที่สี่ก็จะมาอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งละคนที่ห้าตำแหน่งที่สองคนที่หกตำแหน่งที่สามใช่ไหมครับอ่าพอเต็มอีกปุ๊บ ผังก็ถูกล้างถูก reset ก็จะเป็น cycle สาม สี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับผมอ่าเข้าใจไหมครับอ่าแต่ว่าสมมติว่าคนที่สี่เข้ามานะครับผมนะอยู่ตำแหน่งหนึ่งคนที่สี่มาปุ๊บก็เราก็ได้อีก ค่าสมัครเรียนก็ขึ้นมาหาเราอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อ่ะนี่ก็ไปหาผู้แนะนำอย่างเงี้ย คนตำแหน่งที่สามเนี่ยนะครับจะถูกส่งมาให้ผู้แนะนำนะครับก็คือแบกให้ผู้แนะนำนี่เองผู้นำของเรานะครับผมสำหรับ cycle นะครับผมสามารถที่จะมีได้ไม่รู้จบนะฮะคุณจะมีเป็นร้อย cycle จะเป็นพัน cycle นะครับได้หมดเลยแล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะ active active ในการโปรโมทนะครับโปรโมท Lion Share ได้ขนาดไหนนะครับโพสโปรโมท นะครับชวนคนมาทำมาสมัครเรียนกับ Lion Share ได้ได้เยอะขนาดไหนถูกไหมครับมันอยู่ที่เรา โอเคผมเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปที่ cycle ที่หนึ่ง cycle ที่หนึ่งเนี่ยเราหาบาร์พิม F นะครับสามคนเต็มแล้วใช่ไหมครับอ่า cycle ที่หนึ่งเนี่ยมันจบไปแล้วแต่ว่ามันจะถูกโยกมาอย่างนี้ถูกมาซ่อนไว้อะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้จบจริงๆเพราะว่าบาร์เองนะครับผมบาร์เองเขาก็ไปแนะนำคนอีกสามคนแนะนำให้คนมาสมัครเรียนอีกสามคนใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม ไอ้ตำแหน่งที่สามลูกทีมที่คนที่สามของบาร์เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะขึ้นมาหาเรานะครับ หนึ่งร้อยทอน คนที่สามของพิมพ์ก็จะขึ้นมาหาเราหนึ่งร้อยทอนคนที่สามของ F ก็จะขึ้นมาหาเราหนึ่งร้อยทอน คล้ายๆกันคล้ายๆกันก็คือตอนตอนตอนที่เราทำนะครับผมตอนที่เราทำปุ๊บอ่ะตำแหน่งที่สามของเราเนี่ยที่หาผู้แนะนำของเราใช่ไหมขึ้นไปหาคนข้างบนของเรานะครับก็เหมือนกัน อ่าคนที่สามของบาสเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นมาหาเรา เพราะเราเป็นผู้นำของบาสถูกไหมครับนะอย่างเงี้ยพอเราจะได้ในใน cycle เนี้ยใน cycle ที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้เพิ่มอีก สามร้อยทอน นะครับ ส่วนว่าหนึ่ง cycle เนี่ยเราจะได้เต็มๆก็คือประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าร้อยทอน โอเคครับผมต่อไปก็เป็นแผนสองนะครับแผนสองเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่แบบ ไม่ต้องแนะนำคนไม่ชอบชวนใครอยู่เฉยๆก็ได้รับเงินด้วยนะครับระบบก็จัดให้เหมือนกันอันนี้คือสีเขียวนี่คือเรานะครับผมสีส้มนี่คือผู้แนะนำของเรา ผังของแผนสองเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะเป็นหกตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจะเป็นหกตำแหน่งอย่างนี้ ตำแหน่งที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งที่สอง สาม สี่ ห้า หกพอมาดูในเว็บไซต์นะครับอยู่ในเว็บไซต์ Lion Share เราจะเห็นเห็นไหมครับ อันนี้คือแผนที่สองไหมครับแผน Lion สองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือตัวเรานะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หกแผนที่สองจะมีหกตำแหน่งแบบนี้ ผู้นำเราโพสต์ผู้นำเราโปรโมทปุ๊บเขาได้คนสนใจมาสมัครคอร์สเรียนปุ๊บ ชื่อบาสบาสลงมาอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นลูกทีมคุณเฉยแต่ว่าตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเงินค่าสมัครคอร์สเรียนหนึ่งร้อยทอนเนี่ยจะวิ่งขึ้นมาหาผู้นำก่อน ผู้นำเราก่อนนะครับเราไม่ได้นะครับตรงนี้ ตำแหน่งที่สองครับผม ผู้นำหามาอีกชื่อ F ค่าสมัครเรียนหนึ่งร้อยทอนของ F เนี่ยครับผมจะวิ่งขึ้นหาผู้นำเราก่อน ปั๊บนะครับตรงนี้เราจะไม่ได้ผู้นำเราเก่งนะครับผมก็หามาอีกแนะนำมาคนที่สามชื่อ A นะครับผม ค่า สมัครเรียนของ A หนึ่งร้อยทอนปุ๊บเนี่ยจะวิ่งมาหาเราละตำแหน่งที่สามเนี่ยหนึ่งร้อยทอนจะวิ่งขึ้นมาหาเราละปุ๊บเราจะได้ละ ตำแหน่งที่สี่ปุ๊บผู้นำหามาอีกปุ๊บชื่อพิมพ์ หนึ่งร้อยทอนหนึ่งร้อย ที เอ็กซ์ ของพิมพ์จะวิ่งขึ้นมาหาเราละเนี่ยเราได้ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่งที่ห้านะครับชื่อตาผู้นำหามาอีกนะครับ ค่าสมัครเรียนออนไลน์ครับผมหนึ่งร้อยทอนของตาเนี่ยวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาหาเราอีกนะครับตรงนี้เราจะได้ ตำแหน่งที่หก ชื่อนัทผู้นำเราหามาอีกเราส่งเราส่งมาอีกปุ๊บ แต่หนึ่งร้อยคนตรงนี้นะครับจะวิ่งขึ้นหาผู้นำละตรงนี้เราจะไม่ได้นะครับผมสรุปก็คือตำแหน่งที่หนึ่ง สองกับหกเนี่ยผู้แนะนำเราเป็นคนได้ ตำแหน่งที่สามนะครับ สี่ ห้าเราได้ อ่าอันนี้คือในกรณีที่ผู้นำเราหาทั้งหมดนะครับผมแต่ผมจะให้ดูข้อแตกต่างว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราทำด้วยล่ะนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อกี้นะครับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองเนี่ยผู้นำเราหาถูกไหมครับ แต่เนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองเราคุณหาละ บาสเป็นเพื่อนเราบาสสมัครปุ๊บ หนึ่งร้อยทอนนะครับของบาสจะวิ่งหาผู้นำอยู่ดี ครับตำแหน่งที่สองของ F เราหาเหมือนกันแต่ก็เงินหนึ่งร้อยทอนของ F ค่าสมัครเด็กก็วิ่งหาผู้นำอยู่ดีผมบอกแล้วว่าตำแหน่งที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยไม่ว่าเราจะหาหรือหรือผู้นำเราหา ค่าสมัครเรียนเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปหาผู้นำของเรานะครับผม ส่วนตำแหน่งที่สามนะครับ ผู้นำเราหาใช่ไหม ขึ้นมาหาเราอยู่ดีต่อให้จะเป็นผู้นำเราหาก็ขึ้นมาหาเราอยู่ดีตำแหน่งที่สี่นะครับ เราหาละเราหาแล้วเราส่งลงมาปุ๊บ เราได้อยู่ดี นะครับเห็นไหมสีผมวงสีเขียวไว้เนี่ยเห็นไหมเราได้อยู่ดีนะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับผู้นำเราหาปุ๊บเราก็ได้อยู่ดีนะครับเนี่ยผม mark สีเขียวไว้นี่เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่หกนะครับเราเป็นคนหาเงินวิ่งไปหาผู้นำเรานะครับอยู่ดีนะครับ นั้นสรุปง่ายๆเลยว่าตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะครับใครหาก็ตามไม่ว่าจะเป็นเราหาหรือผู้นำหาเงินวิ่งไปหาผู้นำเรา ตำแหน่งที่ หกเหมือนกัน เหมือนหนึ่งสองนะครับส่วนตำแหน่งสามสี่ห้าไม่ว่าจะเป็นเราหาหรือผู้นำหา เราได้พอตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเต็ม เกิดอะไรขึ้นผม reset ครับ reset นะครับระบบจะ reset นะครับ reset ผังนะครับก็คือล้างผังเพื่อขึ้น cycle ใหม่ ก็จะเป็น cycle สองแบบนี้ นะครับอ่ะก็มาลุยกันต่อ นะครับคนที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมานะครับไหมครับก็จะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งที่สองที่สามเรียงไปอย่างนี้นะครับพอจบ cycle สองก็ขึ้นสามล้างขึ้นสี่ขึ้นห้าไปเรื่อยๆหก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆนะครับทีนี้นะครับ ย้อนมาดู cycle หนึ่งก่อน ทุกๆ cycle แหละมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือนะครับผมตำแหน่งที่สาม สี่ ห้า หกเนี่ยคือ A ใช่ไหมฮะ A พิมพ์ตาลนัสเนี่ยคือเขาต้องไปหาลูกทีมเขาอยู่แล้วต่อใช่ไหมครับเขาก็ต้องไปโปรโมทคอร์สไปโพสใน Facebook Facebook อะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนมาสมัครกับเขาก็คือลูกทีมคนที่สองของตำแหน่งที่สี่กับตำแหน่งที่หกใช่ไหมเราจะได้เพิ่มเติม ฉะนั้นแผนสองเนี่ยครับผมในแต่ละ cycle เนี่ยเราจะได้อยู่ประมาณห้าร้อย จี อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผมก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าจบสุดๆนะ นะครับผม จบครับสำหรับแผนที่สองนะครับง่ายๆเลยนะฮะต่อไปก็เป็นแผนรายได้ แผนที่สามนะครับแบบที่สามนั่นเอง นะครับคือแผนนี้จะค่อนข้างที่จะ ดีงามจริงๆหนึ่งคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยที่เราหาได้นะครับผมที่เราโปรโมทแนะนำได้นะครับชวนมามาสมัครเรียนกับ Lion Lions Share ได้เนี่ยหนึ่งคนเนี่ย จะถูกแบ่งออกไปสามแผนเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยแผนหนึ่งคนหนึ่งแผนสองคนหนึ่งแผนสามคนหนึ่งไม่ใช่นะครับผมคือหนึ่งคนที่เราที่เราแนะนำโปรโมทได้เนี่ย ก็เข้าทุกทุกแผนเลยสามแผนถูกไหมครับเออมันจะดีนะครับผม ยกอย่างเช่นคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมชวนหนึ่งอย่างเอกผมแนะนำเอกเฮ้ยเอกสมัครสมัครปุ๊บเนี่ยนะครับในแผนเนี้ยเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยี่สิบทอนนะฮะ ในชั้นที่หนึ่งในเลเวลที่หนึ่งนะในลำดับที่หนึ่งเนี่ย อ่าแป้งแล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยี่สิบทอนนะครับจากหนึ่งร้อยถูกไหมฮะ อ่าบอลก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบทอนจากบอลนะครับยี่สิบทอนจากเจมนะครับชั้นที่หนึ่งเนี่ย สมมติว่าเราหาแค่สี่คนแล้วคนที่ห้าที่หกเจ็ดจะลงตรงไหน คนที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่สมัครผ่านลิงก์เราตรงๆนะครับในแผนสามเนี่ย จะไม่ถูกส่งให้ใคร จะเป็น direct จะเป็นชั้นที่หนึ่งของเราทั้งหมด แต่ผมเอามาให้ดูเนี่ยสี่คนเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างเฉยๆ เทียบให้ดูว่าเฮ้ยเราหาสี่คนก็ได้นะที่จริงสองคนได้สามคนแล้วแต่คุณนะครับก็คือสำหรับแผนสามเนี่ยสมมติว่าเราหาแค่สี่คนชั้นหนึ่งพอสี่คนปุ๊บจบงานเลยพอไม่ทำละพอจบเงี้ยนะครับผมอ่า เห็นไหมครับเอกเองเนี่ยครับผมเขาก็จะไปหาอีกสี่คนเราช่วยกันบอกเฮ้ยอ่ะต่างคนต่างช่วยกันโปรโมทคอร์สคนละสี่คนสี่คนแล้วกันนะครับสี่คอร์สสี่คอร์สเนี่ยเอกเขาก็จะไปโปรโมทอีกสี่คนหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมครับ ในชั้นเนี้ยเราจะได้จากลูกทีมของเอกอ่ะอีกคนละสิบทอนสิบทอนสิบเปอร์เซ็นต์ไงสิบทอนสิบทอนสิบทอน นะครับ อ่า แป้งก็เหมือนกันแป้งก็ไปหาอีกสี่คนเราได้อีกสิบทอนสิบทอนสิบทอนนะครับบอลไปหาอีกสี่คนนะครับเราก็ได้สิบคนสิบสิบทอนสิบทอนสิบทอนนะฮะ เจมส์ก็ไปหาอีกสี่คนผู้ทีมนะครับสี่คอร์สไปขายอีกสี่คอร์สนะครับหนึ่งสองสามสี่ก็สิบทอนสิบทอนสิบทอนสี่คนของลูกทีมของเอกของแป้งเนี่ยต่างๆนะเขาก็จะไปหาอีกคนละสี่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 ใช่ไหมครับสรุปว่าคือมันเป็นชั้นๆไปอย่างเงี้ยนะครับสรุปว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับก็แล้วแต่ว่าเราจะหากี่คนนะถ้าร้อยคนก็คนละยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปนะครับแต่ถ้าสี่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ครับชั้นที่สองเราจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สามเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชั้นที่สี่จนถึงชั้นที่สิบห้า จะได้อีกชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเราเราแนะนำแค่สี่คนจบงานถูกไหมครับในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลที่หนึ่งเราจะมีเอ่อสี่ ไอ ดี ไง สี่ ไอ ดี ก็คือสี่ สี่คนอ่ะ เราจะได้รวมแล้วประมาณ แปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ขึ้นมาหาเรา ครับเรื่องที่สองเนี่ยสี่คนนี้เขาไปนำอีกสี่คนสี่คนถูกไหมครับ เราจะได้อีกคิดเป็น สิบหก ไอ ดี นะครับ ก็คนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ สิบหก ไอ ดี เนี่ยเขาก็ไปนำอีกสี่คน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 ถูกไหมครับ ในชั้นที่สามเรื่องที่สามเราจะมีลูกทีมหรือว่า user ทั้งหมด หกสิบสี่ ไอ ดี ในชั้นนี้เราจะได้ รายได้อีกหกร้อยสี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับเป็น ก็คือค่าสมัคร แล้วแชร์ที่เราได้มาในค่าสมัครก็เรียนนะครับในชั้นที่สี่เนี่ยนะครับ เราจะมีลูกทีมนะครับ นะฮะทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก ไอ ดี เราจะได้เป็นรายได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ วิ่งขึ้นมาหาเราปรึบนะครับ ในชั้นที่ห้านะครับผมจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอ่าเหมือนชั้นที่สี่นะครับ เราจะมีลูกทีมทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ไอ ดี เนี่ยคิดเป็น รายได้ก็จะเป็น ห้า พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ วิ่งขึ้นมาหาเราครับชั้นที่หกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ชั้นที่หกเราจะมีลูกทีมทั้งหมด สี่พันเก้าสิบหก ไอ ดี นะครับ คิดเป็นเงิน สองหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ วิ่งขึ้นมาหาเรา ในชั้นที่เจ็ดนะครับก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในชั้นที่เจ็ดเนี่ยเราจะมีลูกทีมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ ไอ ดี นะครับก็คิดเป็นเงิน แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ วิ่งขึ้นมาหาเรา นะครับ ในชั้นที่แปดนะครับ เราจะมีลูกทีมทั้งหมด หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก ไอ ดี นะครับ เราจะได้รายได้จากชั้นนี้นะครับทั้งหมด สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ประมาณ สามแสน กว่าบาทแล้วแหละนะเพราะหนึ่ง หนึ่ง ที อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ เก้าสิบ สตางค์ หรือประมาณ หนึ่ง บาทใกล้ๆกันเลยนะครับ ในชั้นที่เก้านะครับผมเราจะมีลูกทีมทั้งหมด สองแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไอ ดี นะครับคิดเป็น เหรียญทอนเนี่ยก็คือถูกส่งมาให้เราเนี่ยนะครับผมหนึ่งล้านสามแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับวิ่งขึ้นมาหาเราเลยก็ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนั่นแหละ นะครับเอาละผมให้ดูแค่เลเวลเก้าก็พอนะครับเพราะว่าเยอะเยอะเกินนะครับ สี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยครับผมตัวเลขมันเยอะนะครับ แค่เลเวลเก้าเราก็เห็นแบบว่าเงินเป็นล้านแล้วเห็นไหมครับล้านกว่าๆละ เริ่มจากแค่เราโปรโมทแค่สี่คนจบงาน คุณแนะนำแค่สี่คนนั่นแหละนะครับใน Facebook คุณโพสต์ไปเดี๋ยวก็มีคนสมัครนะครับแค่สี่คนเองนะครับจบนะฮะแล้วให้ระบบมันทำงานต่อนะครับ ไปจนถึงเลเวลเก้าเราจะได้เงินล้านกว่า เห็นไหมครับนี่แหละคือความพิเศษความอัศจรรย์ของเจ้า Lion Share นะครับผม ไอ้เงินสามร้อยบาทของเราเนี่ยครับผมสามร้อยบาทหรือประมาณสามร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับคือมันก็ไม่ได้เป็นเงินมากมายอะไรถูกไหมครับ อ่าเราก็คิดว่าเรามาซื้อคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อเรียนคริปโตเคอเรนซีนะครับผมนะ แล้วก็ได้โอกาสโอกาสในการสร้างกำไรสร้างรายได้อย่างเงี้ยมหาศาลอย่างเงี้ยนะครับผมนะดีกว่าเราเอาไปกินอะไรที่มันไร้สาระแป๊บเดียวมันก็หมดครับผมเงินสามร้อยนะครับผมว่าเอามาสร้างโอกาสให้ตัวเองแบบนี้ดีกว่า นะครับผมแล้วก็เราได้เรียนรู้ระบบบล็อกเชนระบบ Smart Contract นะครับระบบเหรียญทอนระบบ คริปโตเคอเรนซีอีกมากมายเลยนะครับเพราะว่าในในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ใช่มีแค่การเทรดอย่างเดียวนะครับมีทั้ง การทำ mining การทำฟาร์ม การทำ swap การทำต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะนี่คือโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมโอเคครับผมก็ สำหรับใครที่สนใจที่อยากจะลุยต่อนะครับเพื่อนก็ติดต่อคนที่เขาส่งวิดีโอนี้ ให้คุณดูได้เลยนะครับผมขอลิงก์สมัครหรือวิดีโอตอนถัดไปจากเขาได้เลยนะครับโอเคผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ